ครับพี่ต้นพี่ถาน้องมวยครับอ่ะก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตเริ่มต้นนะครับด้วยเรื่องราวของศาลปกครองสูงสุดนะครับศาลปกครองสูงสุดวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลปกครองสูงสุดจะอ่านคำพิพากษาในคดีที่นะครับบมจ BTS Group Holding หรือนะครับสั้นๆก็คือ BTS นี่แหละนะครับยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครแล้วก็บริษัทกรุงเทพธนาคมนะอันนี้ก็คือเป็นบริษัทในเครือของกรุงเทพมหานครนั่นแหละนะครับที่ดูแลธุรกิจต่างๆและต่อมีอะไรในข้อหาละเมิดสัญญา O and M นะครับก็คือนะกรุงเทพมหานครแล้วก็กรุงเทพธนาคมเนี่ยนะครับไม่จ่ายเงินรายได้ในการเดินรถให้กับ BTS นะครับ ส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะในจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ย นะที่ BTS เขาเรียกไปเพราะว่าให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะซึ่งหลายคนก็คงมีคำถามโอ้โหนะครับมันยังไงกันแบบไหนนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะครับแล้วก็ถ้าไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจจริงๆกับเกี่ยวโยงนักลงทุนในตลาดทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะครับก็รายงานเรื่องนี้ออกมาบอกว่าเรื่องนี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าน่าจะเป็นนะครับข่าวนี้น่าจะเป็นผลดีต่อ BTS ที่รอคอยคำตัดสินมานานเกือบหนึ่งปีละนะครับทั้งนี้ถ้าหากย้อนหลังกลับไปนะครับก็คือเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และ BTS เรียกร้องให้กทมและกรุงเทพธนาคมนะครับจ่ายหนี้ค่าเดินรถ นะและค่าซ่อมบำรุงรักษารถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะทั้งส่วนเหนือก็คือหมอชิดคูคต แล้วก็ฝั่งใต้คือแบริ่งสมุทรปราการนะก็ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้กทมและกรุงเทพธนาคมเนี่ยต้องจ่ายหนี้พร้อมดอกเบี้ย นะแต่ว่าจำเลยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดนะแล้วก็ เอามือกฎหมายเข้ามานั่นก็คือศาสตราจารย์นะครับธงทองจันทรังสุ นะเข้ามานะครับมานั่งอยู่ที่กรุงเทพธนาคมนะครับแล้วก็มาดูเรื่องราวเรื่องนี้นะครับที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะแต่ว่าสุดท้ายแล้ววันพรุ่งนี้ครับศาลปกครองสูงสุดก็จะอ่านคำพิพากษาในคดีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะเอ๊ะทำไมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นนะครับเรื่องที่สภากรุงเทพมหานครหรือสภากทมเนี่ยอนุมัติให้กทมจ่ายหนี้ BTS มาแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ แล้วเนี่ยนะครับแล้วครั้งนี้มันเรื่องอะไรกันนะก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้ข่าวที่แล้วเนี่ยนะที่กทมจ่ายหนี้ BTS เนี่ยมันมีค่าติดตั้งระบบ รถไฟฟ้านะครับแล้วก็อาณัติสัญญาเนี่ยคือติดตั้งระบบอาณัติสัญญาอะไรประมาณนี้ในส่วนต่อขยายที่หนึ่งนะก็คืออ่อนนุชแบริ่งกับสะพานตากสินบางหว่า นะแล้วก็รวมทั้งส่วนต่อขยายที่สองนะครับนั่นก็คือแบริ่งสมุทรปราการกับหมอชิดคูคต นะครับส่วนคดีที่ศาลปกครองสูงสุดจากคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้เนี่ย นะครับเป็นคดีที่ BTS ฟ้องกทมและกรุงเทพธนาคม นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เรียนนะว่าฟ้องเพื่อให้จ่ายค่าเดินรถส่วนต่อขยายสายสีเขียวนะครับคือหมอชิดคูคตและก็แบริ่งสมุทรปราการนะก็เป็นเงินทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับทีนี้กลับไปที่บล.กรุงศรีบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนมองว่าถ้าศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนตามศาลปกครองกลาง นะครับหรือศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับ เอ่ออย่างที่เรียนแล้วว่าศาลปกครองกลางเนี่ยนะครับพิพากษาให้กทมและกรุงเทพธนาคมต้องจ่าย นะแต่ว่ายังไม่จ่ายนะครับและขออุทธรณ์นะอุทธรณ์คำพิพากษาก็เลยต้องขึ้นถึงศาลปกครองสูงสุดนี่แหละครับทีนี้บอกว่าถ้านะครับบล.กรุงศรีบอกว่าถ้าศาลปกครองกลางสูงถ้าศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนตามศาลปกครองกลางนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ BTS ในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะประการแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการช่วยเพิ่มกระแสเงินสด ให้กับ BTS นะครับเนื่องจาก BTS เนี่ยรับรู้รายได้จากข้อตกลง O แอนด์ เอ็ม ส่วนต่อขยายสีเขียวไว้ในงบกำไรขาดทุนแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ BTS เนี่ยนะครับ จะต้องบันทึกรายการ รายได้นี้เนี่ยเป็นลูกหนี้ค้างชำระหรือว่า เอ อาร์ จากกรุงเทพธนาคมในงบดุลนะครับแล้วก็เมื่อได้รับการชำระ O แอนด์ เอ็ม สิ่งนี้นะครับก็จะเปลี่ยน เอ อาร์ ก็คือเงินสดเนี่ยมันจะเปลี่ยน เอ อาร์ ไปเป็นกระแสเงินสดให้กับ BTS นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีที่หนึ่งส่วนข้อดีที่สองก็คือนะครับจะมีผลกระทบ ในเชิงบวกต่อการฟ้องร้อง นะที่คล้ายๆกันนะโดย BTS ต่อกทมแล้วก็กรุงเทพธนาคมนะครับโดยนะครับก็บอกว่าจะขอให้ชำระเงินนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ BTS เนี่ยมีคดีที่คล้ายๆกันอีกนะซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นนะครับอันนี้ก็คือมันก็เยอะหลายคดีนะเพราะว่าโอ้โหก็คือทำการค้าแล้วแต่คุณให้เขาทำแล้วนะครับคุณจ้างเขาแล้วเขาได้สัมปทานไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามสัญญงสัญญาอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ต้องฟ้องร้องกันอย่างไรก็ตามนะครับ ความน่าสนใจของคดีที่ศาลปกครองสูงสุดจะอ่านคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้ก็คือว่าถ้า BTS ชนะคดี นะถ้า BTS ชนะคดีนะครับกทมเองเนี่ยโดยผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์แต่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Top News ไว้แต่รู้สึกจะสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวานมั้ง นะครับว่าถ้า BTS ชนะนะครับกทมจะยังไงนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนมาจ่าย นะครับอันนี้มันก็เป็นประเด็นเพราะสิ่งที่ผู้ว่าชัชชาติพูดเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมันไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่มันเคยมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วยกตัวอย่างเช่นกรณีของเบม นะครับแล้วก็ทางด่วนโทเวอันนี้เป็นประเด็นเดียวกันเลยนะครับก็คือเบมชนะคดีโทเวชนะคดีนะครับแต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะไม่มีความสามารถในการจ่าย นะครับแล้วจะยังไงนะครับแล้วจะยังไงนะก็จะต้องมีการตั้งโต๊ะเจรจากันส่วนจะเจรจากันแบบไหนนะครับสำหรับเบมกับทางด่วนโทเวนะครับสำหรับโทเวเนี่ยครับคุณผู้ชมก็คงรับทราบกันละ ขณะที่ BTS เองนั้นเนี่ยนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมานะเขาเรียกว่าอะไรกล้ำกลืนฝืนทนอันนี้ต้องพูดเลยนะจริงๆนะครับเอกชนทำทำธุรกิจทำงานกับภาครัฐเนี่ยนะครับบางทีมันต้องกล้ำกลืนฝืนทนนะนะคุณคีรีกาญจนพาสเองเนี่ยนะครับท่านก็พูดไว้หลายครั้งนะแล้วก็พูดชัดเจนมาก นะอย่างที่บอกอะว่าในเมื่อกทมไม่จ่ายกรุงเทพธนาคมไม่จ่ายทำไม BTS ไม่หยุดเดินรถโอ้โหนี่คำถามนี้เป็นคำถามที่ใหญ่มากเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมโหระทึกนะครับคุณคีรี ท่านพูดชัดเจนนะบอกว่าไม่จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นะครับ BTS จะไม่จับประชาชนหรือนะครับจะไม่จับนะครับผู้ใช้รถไฟฟ้า BTS ไว้เป็นตัวประกัน นะอันนี้ชัดเจนมากนั่นก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ BTS ก็จะสู้ต่อไปนะเพราะมั่นใจว่าคุณคีรีมั่นใจว่า BTS ไม่ผิด ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่เคยเห็น BTS หยุดเดินรถเลยแต่ก็คือให้บริการตลอดไม่เป็นไรไม่จ่ายไม่เป็นไรนะครับไปสู้ทางคดีนะครับส่วนธุรกิจก็ดำเนินการไปนะครับดำเนินไปนะครับการให้บริการประชาชนก็ทำไปนะครับทีเนี้ย นะวันนี้นะครับในช่วงบ่าย นะในช่วงบ่ายเนี่ยมีการประชุมผู้ถือหุ้นของ BTS นะครับจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องดูกันว่าในที่ประชุมผู้ถือหุ้นวันนี้นะครับจะมีคำถามอะไรอย่างไรเกิดขึ้นหรือไม่ นะครับจะมีคำถามอะไรอย่างไรเกิดขึ้นหรือไม่ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้นะครับว่าในวันพรุ่งนี้นะครับกรณีที่คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดออกมานะครับเป็นคุณกับทาง BTS เหมือนที่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนเขาว่าไว้ นะครับแล้วกทมนะ กับกรุงเทพธนาคมจะต้องจ่ายให้ BTS แล้วสุดท้ายแล้วไม่สามารถจ่ายได้เนี่ยนะครับกทมจะตั้งโต๊ะเจรจากับ BTS หรือเปล่า นะแล้วถ้ามีการตั้งโต๊ะเจรจาเงื่อนไขที่กทมเสนอจะเป็นอย่างไรคุณคีรีและ BTS เนี่ยจะรับข้อเสนอของกทมไหมนะครับอันนี้น่าสนใจครับก็อย่างไรก็ตามนะครับเราคงจะได้ติดตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในวันนี้ไปพร้อมๆกันแล้วจะกลับมารายงานเรื่องนี้ให้ทราบต่อไปนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ